เที่ยงวันวันนี้จนถึง เที่ยงคืนวันนี้นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวจะทายช้าๆหน่อยนะพูดเร็วไปหน่อยอาชาวันเสาร์ค่ะ นะคะวันเสาร์วันเสาร์ Temperance หลายๆคนเป็นจังหวะของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนงานนะคะบางคนก็เป็นจังหวะของการเดินทางบางคนก็เป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปตัดผมใหม่ไปทำสีผมบางคนก็เดินทางไปที่ใกล้น้ำใกล้แบบนี้เลยนะถือว่าวันนี้เป็นวันที่ถ้าจะบอกว่ามี feel อารมณ์แปรปรวนก็ก็ใช่แล้วแต่อารมณ์มี feel ที่ยอมจะปรับเพื่อคนอื่นได้ไหมก็ได้ด้วยเหมือนกันไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีเนาะเป็นไพ่เทวดาด้วยเออนะคะเทวดาจะช่วยเหลือเราหรือเปล่าเราจะเป็นอะไรยังไงในช่วงนี้เป็นไพ่เดินทางอีกแล้วนะ เออนะคะไพ่ที่หนึ่งมันถือถือถ้วยเหมือนกันเห็นไหมคะเวลาถือถ้วยเหมือนกันก็จะบอกว่าเป็นจังหวะที่นะเด่นสำหรับคนค้าคนขายนะคนซื้อมาขายไปซื้อง่ายขายคล่อง ใครทำงานสองสามอย่างเป็นจังหวะดีเอาตัวรอดได้ใครคบแฟนสองคนใครก็ล่อนหน่อยก็เอาตัวรอดได้ด้วยเหมือนกันไพ่สองใบนี้ดีเพราะฉะนั้นจะบอกเลยว่าการเงินคล่องการเดินทางก็แคล้วคลาดปลอดภัยแต่ระวังจะเลื่อนจะเลทจะล่าช้าเนาะทั้งจากตัวเราเองและจากคนอื่นเพราะฉะนั้นบางทีก็ต้องเผื่อเวลาไว้หน่อยถ้าต้องนัดใครแบบซีเรียสซีเรียสนะคะนะอ่ะสรุปจนถึงเที่ยงคืนเป็นไงอุ้ยได้ไพ่ ได้ไพ่ราชาเหรียญอันนี้ไพ่ดีนะ ใครจะไปติดต่อดีลงาน จะไปคุยกับนายทุนจะไปคุยกับนายหน้าจะไปคุยกับใครในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะนะในเรื่องของสินค้าบริการจะซื้อจะขายพูดคุยกันเรื่องเงินเรื่องทองนะคะดี เออบางคนเนี่ยรวยเป็นเศรษฐีรับทรัพย์เลยจ้ะ เออบางคนจะเจอผู้ชายคนหนึ่งท้วมๆหน่อย นะคะขี้โอขี้โอหน่อย แต่เขามีอำนาจมีวาสนามีเงินมีอะไรที่จะช่วยเหลือเราได้เนาะแต่บางทีก็เป็นเราซะเองก็ได้นะไพ่ดีเนาะถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นลักษณะผู้หญิงที่คล้ายๆผู้ชายแต่ท้วมๆเนาะและวันนี้จะติดต่อดีลงานลุยงานไปเลยใครสายมูไปเดินทางไหว้พระทำบุญ นะเอื้อโชคให้กับตัวเองถือว่าเป็นจังหวะเนาะเออไพ่ดีนะ นะคะแต่ว่าเรื่องรักถ้าได้ไพ่แบบนี้ก็จะบอกว่าถ้างอนกันกับแฟนคุณงอนแฟนแฟนงอนคุณวันนี้จนถึงเที่ยงคืนนะ คุณไม่รู้ตัวว่าผิดบางทีอะบางทีเราก็มีมุมผิดบางทีแฟนเขาก็ไม่รู้ว่าเขาผิดด้วยเหมือนกัน อืมเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นมุมที่แบบว่า